นี่ครับ เป็นการชกมวยแบบอรพินนะครับ โอ้ย
ล่วงไหม
ล่วงแล้ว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 
ร้อยร้อยสี่ร้อยสี่
นี่คือโฉมหน้าของผู้ชกนะครับ
แล้ว
โอ้เก้าสิบสาม
ได้หรอ
ต่อไปต่อไปใคร
นี่นี่นิ้วเดียวนิ้วเดียวนิ้วเดียวได้เห็นกำเลยนะครับ
ต่อไปใคร
ไม่มีไม่มี
โอ้ผมมี
ต่อไปใคร
เอ๊ะนวมหน่อยน่ะ
ใช่เว้ย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอยู่อันดับไหน โอ้อันดับที่แปดเมื่อไหร่จะได้อันดับหนึ่งวะ
สิบแปด ต่อไปใครวะ
ไม่มีตังค์
ตังอ่ะ
ต่อไป
พอแล้วพี่นะ ถ้าคนเลยแน่ โอ้ยไม่ชู
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
มามามาเออเดี๋ยวกูต่อ
ต่อ สี่สี่สิบเจ็ดวิอยู่เลย ต่อไปนะครับ ไม้จะต่อย
เอายอดยอด
ครับ
เฮฟวี่เวทหยอดเหรียญไปแล้ว
เอาไปแล้ว
มาแล้ว
ตีดื้อ
เฮ้ยเอาตัวแรก
รถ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 
เฮ้ยตัวแรกง่ายดีเฮ้ยตัวแรกง่ายดีจะได้โชว์ของเฮ้ยตัวแรกง่าย
รถ รถเอารถเอารถเอารถ
ต่อยรถเลยเหรอ
เฮ้ยนี่แข็ง
โลกดีว่ารถกระจอกไป
เอารถ
ไม่เอา
โลกโลกโลก
เฮ้ย
ให้มันใช่
อ่าต้องช่วยครับ ต้องช่วยมัน ต้องไปช่วยมันให้ได้
อันนี้ง่ายสุด
แฟนได้ไหมครับ มาแล้ว ช่วยผู้ช่วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดิ
เอา
โอ้
นิ้วครับ โอ้ยนิ้วจิ้มแปดสิบสี่
หัวเพลง
ใช่กูไปแล้ว
ตาบวม เอาไปใคร โอ้
แปดสิบสาม
เอ๊ะเป็นที่สาม้
โอ
ฟีฟ่าดูดูดูฟีฟ่าดูฟีฟ่าดูฟีฟ่า
เหมือนต้นเฉินเลย
ถ่ายถ่ายฟีฟ่าถ่ายฟีฟ่า
เหมือนต้นเฉินเลย ฟีฟ่าต่อคนต่อไปครับ
อีกอ่ะ
โอ้ย
แน่นบอกแล้วตุ๊บ
ร่วงได้
ล่องเหมือนกัน
ยืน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 
ล่วงล่วงล่วง
ไอ้ยา
เก้าสอง
เก้าสอง
ได้เก้าสามเลย
ไพรัตเยอะกว่า
ไอ้นั้นเก้าสิบสี่
มาใหม่ก่อนอีกนิด
เฮ้ย อุลตร้าแมนนักชกว่ะ
ดูกูดูกู ไปเปิดก่อนเลย
เฮ้ยเอารถ
ฮะ
เอารถ
มันแข็งว่ะ
เออเอารถ มึงไม่ไปตีมันจริงนี่หว่าสัตว์
เอากูอ่ะกูใส่
หยอดเหรียญไปแล้ว
เอาปูอ่ะเอาปูให้มันไส้ปูปู
เอาโลกดีว่า
มา
เฮ้ย
ให้มันไส้ปูซื้อปูกระจอกนะครับ
เฮ้ยกูกูสุดท้ายนะกูสุดท้ายนะ
ต่อไปไหม
เฮ้ยนัดต่อกูกูต่อสุดท้าย
แชมป์โลก เฮฟวี่เวท เจอปูกาก ว่าสู้สู้ท้าทายครับสู้
แน่นอ่ะ
กล้ามไม่เหลือครับกล้าม โอ้เก่าเองจริงก็มาอีกสิ
แน่
โอ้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 
อ่ะนัดมาแล้วนัด
แขนกุดเลยว่ะกู
กากชิบหาย
กูยังไม่ตายเว้ย ไอ้นัดกากนะครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยกูหลบได้
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
กระจอกเจอกูหลบได้
ว่าว่าไป
อาโน
เร็ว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 
เฮ้ย
เร็วเร็วดิ
ไหนนี่มองไม่เห็นเลย
เออไปไปไพรัตโหด ใส่แว่นตีว่ะสลีดว่ะ
เฮ้ยตีโคตรยากอ่ะใส่แว่นอ่ะเห็นไหมไม่จบเลย
โอ้
แขนกู
ตายห่า
แม่งโคตรมืดอ่ะ เฮ้ยจอดไหม แม่งตีแม่งมืดเฮ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะไม่ยังมืดตีออกมา
เวียงวอร์มวอร์มวอร์ม
ยิ่งกว่าไอ้เมฆ เจอไอ้เมฆกระโดดตีเป้า เฮ้ยเจอไอ้เมฆอะกระโดดตีเข่าเอาแล้วอะไอ้ไม้ ไอ้ไม้กอด
ไอ้เหี้ยไม่ลง
รถไปรถไปนะรถไปนะ ยามือไหม
เฮ้ยเอารถรถรถบรรทุกนะ
โลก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 
รถบรรทุก
มือไหม
ตายตายห่าแล้ว
ตาย
ไอ้ไม้อีกแล้ว สาม
ไม้แม่งแรงว่ะ
โอ้
เท่าไหร่ครับโอ้แปดเก้า
ไม่ไม่หนีหนีหนีไม่ไม่หนี หนีหนีหนี
โอ้ยเสียง
โอ้ยอีกรอบเดียว
โอ้ย
เข้าไปแล้วละ
ไพรัตไพรัตไพรัตโหดเลยคือถอดรองเท้าแล้วเว้ย
โอ้ย
อะไรมึงเนี่ย
แหมเหมือนได้
อะไรมึงเนี่ย
โอ้
โอ้ยเจ๋งเลยเนี่ย
อะไรมึงเนี่ย แบง
เฮ้ยกูทุบอย่างนี้ยังได้อยู่อ่ะเฮ้ยงั้นเรากดมาไปที่ใส่เต็มที่ช่วยกันใส่
เออเออลองดูไหม
ไปที่ดีกว่าเรา
หนึ่ง หนึ่ง
เอาไปเอาไป เลย สิบเก้าขึ้นที่หนึ่งให้ได้ดิ
รอบต่อไป
ต่อยโลกเหรอ
โอ้โลกยากว่ะเฮ้ยของตรงนี้
เฮียดูดิว่า
เฮ้ยแรกแป๊บเดียวไม่เอาก่อนเลย
แมวเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันทุบใครเนี่ย
เอาไว้พี่เดียพี่เดีย โอ้ โห
โอ้ ก็ดีกว่าแข็งว่ะ
โอ้เลือดเลือดเลือดตั้งเยอะ เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่โอ้ย
แข็ง
อ้าวจ้า
เออร้อยสิบร้อยหนึ่ง
ดีไม่ดีขึ้นที่หนึ่ง
ตาย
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 แม่งทำไมนวมมันผิดด้านวะ
<laughs> ฝ้าฝ้าฝ้าจะเอา เอ้ยจะครบสี่นาทีแล้วรีบๆเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ ครับฟีฟ่าฟาฟี่
ลงทุนที่อะไร
ไอ้วุฒิศักดิ์คลินิก <laughs> อันนี้ครับคือหมอที่วุฒิศักดิ์คลินิกครับ มันด่ากูกูไปทำเหี้ยอะไรมา
หมอ
โอ้โห เอาดิว่า ไปเถอะ เตอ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  วู้
ยังไม่จบ
เออพลังแม่งแรงว่ะเหี้ย
ตาย